คืนวันเสาร์จะเหงาได้ไงเลยครับทุกคนวันนี้หลายลีกกลับมาคึกคักอีกแล้วนะครับแต่ลีกที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนในวันนี้เนี่ยก็เป็นพรีเมียร์ลีกคู่แรกเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างสเปอร์พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเรื่องของฟอร์มนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์เองหลังจากที่ทำผลงานมาดีอย่างต่อเนื่องแต่ว่านัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเจอไบรตันนะครับขึ้นนำไบรตันก่อน2-0แต่โดนไบรตันพลิกแซงกลับมาชนะได้3-2นะครับช็อกสายตาแฟนบอลจริงๆเลยในนัดที่แล้วนะครับส่วนทางฝั่งของแอสตันวิลล่าเองนะครับนัดที่แล้วพวกเขาเปิดบ้านเจอกับอิปสวิช หลังจากที่ทำผลงานมาไม่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับนัดล่าสุดพวกเขาก็ปลดล็อกได้แล้วเอาชนะอิปสวิชไปได้ถึง4-1ในเรื่องสภาพความพร้อมนะครับวันนี้ทางฝั่งของสเปอร์เองจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็จะใช้วิคาริโอนะครับเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเนี่ยก็จะเป็นโรเมโรนะครับเวนเดอร์เวนนะครับแล้วนะครับในเรื่องของเกมลุกนะครับ3ประสานในแดนหน้าเนี่ยก็จะเป็นซอนฮงมินนะครับโซลเก้แล้วก็จอห์นสันนะครับส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองนะครับน่าเสียดายมากๆเลยที่นิคลาสฟุกคุกนะครับมีอาการบาดเจ็บวันนี้พวกเขาเองก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าก็เป็นใครไม่ได้เลยนะครับอันโตนิโอนั่นเองนะครับในเรื่องของแดนลุกนะครับก็จะมีปาเกต้านะครับโบเว่นนะครับแล้วก็คูตูสนะครับในเกมริมเส้นเมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับผลงานเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับในนัดที่แล้วเนี่ยอีกฝ่ายเนี่ยเพิ่งปาชัยมาอีกฝ่ายก็เพิ่งเปิดล็อกมาได้นะครับแต่มุมที่น่าสนใจสำหรับวันนี้เนี่ยอยากให้ไปมองทางฝั่งของสเปอร์ดีกว่านะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นงานไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในเรื่องของขุมกำลังเกมลุกนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเปอร์เองก็ยังมีความเด็ดขาดและชัดเจนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่สเปอร์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในเรื่องของฟอร์มในนัดล่าสุดเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับเสมอกับแอสตันวิลล่าแบบเฉือนชืดไป0-0ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเองนะครับในนัดที่แล้วเนี่ยเพิ่งเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันมานะครับถึง5-3ถือว่าทำผลงานในบ้านได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่เกมออกไปเล่นนอกบ้านของเบรนท์ฟอร์ดเอง2นัดที่ผ่านมาเนี่ยยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยนะครับนัดที่แล้วออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแพ้ให้กับสเปอร์ไป3-1ผลงานนอกบ้านยังไม่ดีนะครับสภาพความพร้อมนะครับทางฝั่งของแมนยูในวันนี้เนี่ยก็จะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 หน้าเป้าก็จะเป็นทางฝั่งของฮอยลุนนะครับผู้รักษาประตูก็จะใช้โอนาน่าเหมือนเดิมในเกมริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของแรดฟอร์ดนะครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นอามัด ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับหน้าเป้าก็จะเป็นชาเด้นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเฟกเคนเกมริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นพอตเตอร์ขวานี่จะเป็นมาบีโมนนะครับวันนี้เมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับถ้าวัดกันตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับเกมริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็จัดจ้านนะครับอย่างแรดฟอร์ดฝั่งขวาอามัดก็มีความสามารถเฉพาะตัวมากๆเลยนะครับแต่รูปเกมทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองยังดูไร้จินตนาการสักหน่อยแต่ทางฝั่งของทีมเยือนนะครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดเองอย่างที่บอกว่าพวกเขามีปัญหาในเกมที่ออกไปเล่นนอกบ้านนะครับถ้าหากวันนี้ต้องเชียร์ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายชนะเนี่ยขอเอ็นเอียงไปทางฝั่งของแมนยูดีกว่านะครับวันนี้พวกเขาอาจจะเล่น safe โค้ดเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่แมนยูได้เลยนะครับ สำหรับคู่ที่3ไปกันที่คู่ 5 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นการพบกันระหว่างบอร์นมัธพบกับอาร์เซนอลนะครับทางฝั่งของบอร์นมัธเองในนัดที่แล้วเนี่ยพวกเขาออกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้แพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไป1-0นะครับส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเองนัดที่แล้วเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป3-1นะครับผลงานถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลในช่วงนี้มาดูในเรื่องสภาพความพร้อมกันบ้างนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านบอร์นมัธเองนะครับตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บก็มีอยู่1รายนะครับไทเลอร์อดัมนั่นเอง วันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับหน้าเป้าก็จะเป็นทางฝั่งของเอวานิลสันนะครับในเรื่องของเกมริมเส้นฝั่งขวานี่จะเป็นทางฝั่งของเซเมนโยฝั่งซ้ายก็จะเป็นอูตัตตารานะครับในวันนี้ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเองนะครับก็มีปัญหาผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บนี่หลายรายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซินเชนโก้นะครับเบนไวท์นะครับ คีเลนเทลลี่มาตินโอเดกาดนะครับทางฝั่งของอาร์เซนอลเองวันนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะได้ลงในวันนี้เนี่ยหน้าเป้านะครับจะใช้ทอสซานนะครับในเรื่องของเสริมเกมลุกก็จะเป็นฮาแวร์ตนะครับเกมริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากมาติเนลลี่นะครับฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นบูกาโยซาก้านะครับในเรื่องของเกมกลางรับนะครับจะเป็นทางฝั่งของปาเต้จอร์จินโยเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเนี่ยซาลิบาฝั่งขวานะครับกาเบรียลมากันเยสฝั่งซ้ายแบ็กฝั่งซ้ายนะครับคาราฟิโอรีนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของรายาในวันนี้นะครับเมื่อมองจากภาพรวมดูแล้วนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับในเรื่องของหน้าเป้าเอวานิสันในช่วงนี้นะครับดูฝืดๆไปสักหน่อยพึ่งพาได้ก็จะเป็นเกมริมเส้นอย่างเซเมนโยเท่านั้นเองนะครับแต่จุดอ่อนของพวกเขาในวันนี้นะครับคือสมิธนะครับแล้วก็คือเคสเนี่ยนะครับเป็นบ่อน้ำมันอย่างมากเลยส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเองนะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บเยอะนะครับแต่เกมริมเส้นทั้งสองฝั่งก็ยังจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นบูกาโยซาก้าแล้วก็มาติเนลลี่นะครับ มองข้ามพวกเขาเหล่านี้ไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า2ตัวนี้นะครับสร้างนะครับปัญหาให้กับเกมรับกับคู่แข่งเนี่ยได้อย่างมากเลยเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับขอให้มองไปที่อาร์เซนอลได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเนี่ยก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่ก่อนจากกันไปในวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขนะครับและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ